มึงแย่เข <jack> ้ามาเยอะๆดิเออแห่เข้ามาเยอะๆเลยไม้ตะเพียนมึงต้องหาที่รองด้วยดิเขี่ยหัวมันออกมาก่อนมึงเขี่ยหัวออกมาก่อนมันหนักอันนี้มันคํำอยู่ไงภพธาราเขาไม่มีแรงหรือเปล่าเมื่อคืนนี้เขาไปค่อยได้นอนเลยมึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่นอนก็เมื่อคืนนี้เขาดูหนาแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียดามากเลย เขาดูหนาลูกหมาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เสิดาเอ๊ะเลยยังไงมันดังไงเอ๊ะเออ๋อมึงดูหนังอะไรมึงดูเหรอฝนดูดานเมื่อนี้หนังอะไรหนังนี่อ๋อหนังแบบญี่ปุ่นนี่ดูเลยนอนเลยเดี๋ยวสักพักเขาก็ไม่รู้สนุกอะไรเติร์คมาแล้วก็มาโตมือ มีตบมือด้วยมีเสียตบมือดาเลยอ๋อโหผดชอใจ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 ใด้ผดตบมืออ๋อเสียตบมือนี่ผดชอบใจอ๋อน้อยใจขอเข้าไปดูแม่จะดูด้วยไงเออเมียมาหาเมียมาฮะเมียมาอ๋อเมียมาผมก็มามานี่ผมตบมืออยู่นี่มานี่ ขอเข้ามาดูด้วยโคนี่ผมต้องอยู่เลยผมต้องอยู่อยากดูด้วยเขาก็มาดูอ่ะมึงไม่มีแรงช่วยกันได้สองคนก็ได้เออนี่พี่ไม่มีแรงจุดตะปะลูกเพีะเขาบอกว่าให้ผมไปซื้อสุกากีทัวเลยเนี่ยผกแข่แรงสุกาใช่นี่สุกาก,กี่กทัวเลยอะไรของมึงไหนมานดูดนินี่งลูกเพีที่ลูกเพีบอกให้ผมไปซื้อง,ง ผมเหลือยู่ก้อนเดียวเลยอันนี้นี่มึงกินเล่ไม่ได้ปกกี้ทุกวันเลยนี่แข็งแรงเลยกินเล่ไม่ได้นี่กินเล่นี่มึงนี่หัวนี่โผล่เผลอไปหมดแล้วนี่มึงเห็นไหมนี่นี่นี่หัวมึงน,นี่ไปหมดแล้วนี่กินอันนี้เยอะไม่ได้ไม่ใช่อย่างงนะอะไรนะสุกากสุกานะี่งาคือสุก่านะเว้ยปกกี้ทุกวันเลยที่ลูกพี่บอกนี่คือซุปไก่ซุปไก่เป็นขวด เย่ห้อเออใช่ด้วยนี่มักิีมมกงคไปเท่าไหร่แล้วนี่โอ้โหนี่ไม่ใช่นะกินนี่โผล่รั่วหมอนถ้าลู้พี่บอกให้มือกีราโนนี่มือไม่ปิดต้นไม้หาลานโนดูดิไม่ได้ไม่ต้องกินแล้วนะสุกาไม่ใช่แบบนี้นี่โอ้หัวไปหมดแล้วนะ